สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายเยาว์ channel พามากินเห็ดเนาะจ้าเนาะ เห็ดไข่ดอกง่ายไงจ้ะพี่น้องหมานหมานหมานจ้า มาส่องเห็ดด้วยจ้ามื้อนี้ ยายมาส่องเห็ดนะคะ บรรยากาศในโคกมื้อนี้ฝนตกจ้ะ ก็เลยเหลือพอได้เก็บเนาะจ้ะเนาะ วันนี้ฝนตกทั้งคืนเลย ไข่ขาวเนาะจ้ะ ไข่ขาว พึ่งขึ้นมาจ้ะให้พึ่งขึ้นมา ออกป่ามาเดี๋ยวนี้จ้ะ บรรยากาศในโคกเด้อจ้ะเด้อ ช่วงว่างก่อนๆเนี่ยจะออกเห็ดละโงกเกิดเห็ดละโงกหลายจ้ะ เป็นเห็ดละโงกเพิ่นก็ยุบยุบไปแล้วผ่านไปแล้วนะคะ เห็ดปวกจิกบ้านยายก็ บางพื้นที่ก็เกิดแล้วเนาะค่ะบางพื้นที่ก็ยังบ่เกิด สงสัยจะเป็นงวดต่อไปเนี่ยเนาะจ้ะฮ้อนๆอบๆเอา ขึ้นฝนตกทั้งคืนจ้ะ ย่างหาอีกจักหน่อยก่อนจ้ะพี่น้อง หาไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ฝนตกรู้สึกเป็นเงียบๆ แต่ว่าก็เห็นอยู่เห็นรถ เขาเจ้าลงไปแล้วก็มี <laughs> เขาเจ้าคือสิบ่นอนฝนตกเนาะจ้ะ หาอยู่หากิน บรรยากาศยามค่ำกลางคืน หาเลาะเบิ่งเห็ดจ้ะ เห็ดปวกจิกยังบ่เกิดแท้ ยังบ่เกิดหัวเหลี่ยมหยาบๆอยู่เนาะพี่น้อง ก็พามาส่องเห็ดคือเก่าเหรอจ้ะ เพราะว่ายายสิ ช่วงนี้เห็ดก็บ่บ่ปานใดดอกจ้ะ พิกัดยายก็บ้านยายก็พุทไธสงบุรีรัมย์เด้อจ้ะเด้อ ช่วงนี้เห็ดก็จะบ่ค่อยปานใดสงสัยจะเป็นโคกเย็นนะจ้ะ โคกเย็นโคกทันได้อบได้เอา ทักทายกันยามมื้อคืนจ้ะพี่น้อง สงสัยทางนี้เขาเจ้าสิเลาะแล้วเนาะเป็นเป็นเปลี่ยน จะหายางไปตำเอากีบักใหญ่นี่ ปกตินี่พี่น้องคนสิหลายคักแต่ฝนบ่ตกจ้ะ เปลี่ยนพร้อม ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณพลังบวกด้วยจ้ะเด้อ ยายเยาก็กลับมาอีกครั้งจ้า ก็สิวนหาไปเบิ่งหม่องเคยหาแล้วเนาะจ้ะ เห็ดกอแดงเห็ดหยังยายก็เอาหมด มาโดนฝนก็ไปลวกเอา ลวกแล้วก็งามจ้ะพี่น้อง เห็ดกอแดงยายก็เอาเนาะ เอาหมดทุกอย่างเนาะจ้ะ อ่ะเพิ่นงามจ้ะ จะเอาไปลวกน้ำร้อนน้ำอุ่นๆงามคือเก่าจ้ะ จีเห็ดไข่จ้ะพี่น้อง จีเห็ดไข่ กำลังกำลังเกิดเรื่อยๆแล้วเนาะจ้ะ โผล่เรื่อยๆ จีเห็ดไข่ขาวค่ะ แต่พี่น้องมื้อเช้ายายก็สิพาเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะว่าหมานบ่หมานจ้ะ ค่ะสวัสดีขอบคุณทุกการรับชมด้วยค่ะ